นี่เราก็อยู่บนรถมินินะครับเดวิดนอกเช่ารถวันนี้เดวิดดีใจได้แบบได้ขับรถมินินะครับเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยนะครับนะ oh, My dream <laughs> a British Mini Cooper Why are so convertible Why are you so excited Because I used to have a Mini This is an automatic one though <Yeah. S 2> And so it's really good And what And is the plan for today We're going to explore the <Yeah. S 2> island Which yeah. is only about 12 kilometers so we won't be going very far but no. we'll go and see the places we can go to okay hello we're in um, cuba yes and david drive david excited oh look at this yeah เนี๋ยเราก็มามาตรงที่ป i c นิกเบยนะครับเป็นชื่อชายหาดว่าปิกนิกนะครับ look at that i t super really beautiful and you see two lady with a dog <laughs> so you can see the airplane t i s s a virgin this one yeah Thai people like to climb up coconut ก็เป็นครั้งแรกเลยของเราที่มาที่นี่นะครับกับเดวิดเดวิดแฮปปี้มากมากนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีที่กั้นนะกั้นพวกเจลลี่ฟิชต่างๆนะ แมงกะพรุนใช่แล้วครับเป็นแมงกระพรุนฝั่งโน้นแล้วฝั่งโน้นครับก็จะเป็น townsview นั่นเองนะครับเราก็เคยมาแล้วนะครับ4ี่หปีก่อนครับฝั่งโน้นแต่เราไม่เคยมาฝั่งนี้ไง Quarter. ตรงตรง m a กน e ติ c ไอแลนดนะครับหินอ่ะบรรยากาศที่ผมเห็นนะบรรยากาศคล้ายๆกับเกาะช้าง,าง,าง,างมากกว่าเซซลูกหลาเกาะช้างชมีเดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้เลยนะครับเดินไป สุดๆตรงเนี้ยเยที่สดเหมือนอยู่นะมีมะพร้าวต้นมะพร้าวว้าวตอนนี้ก็จะไม่หินนะครับเห็นแบบ ฝังโน้นนะ่จะเป็นวิวเนาะสวยมากๆเลยนะคฝั่งนี้มาเดินไปเถอะ I'm happy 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 here yay yeah. look at that amazing Wow oh, yes we can walk there can beautiful ก็นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ เลี้ยวขวาเข้าสู่แบซิฟิกไร์แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้ายตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่ฮอชูเบนะครับฮอชูเบก็ห่างจากอาดโรงแรมนะครับหรือว่ารีสอร์ทของเราที่เราพักประมาณ10กิโลนะครับตรงนี้เนาะก,ก็อากาศดีนะครับตรงนี้ก็เป็นพระที่จะตกดินฝั่งนี้นะครับตอนนี้ก็บ่ายหนึ่งแล้วนะครับคนไม่ก็เยอะเท่าไหร่นะครับข้างหลังก็จะมีร้านอาหารต่างๆนะครับ เราก็ได้ซื้อพวกผ้าอันนี้ก็เป็นผ้าที่เอาไปกางกางกันนั่งเล่นนะครับผ้าเนี่ยจะสายจะไม่เกาะนะครับก็มีนิดนึงแต่เวลาสลัดไปนะมัจนจะไม่เกาะนะครับถ้าอากาศดีอย่างเงี้ยตอนเย็นพระที่ตกดินน่าจะสวยมากๆเลยนะครับว้าวเนี่ยะครับก็จะเป็นแมกนติกไอแลนด์ It ็ด something in there Yeah, that's I saw maybe what did you see? 50 fish, fish? There you oh, see? Fish, yes. Air fish? Yeah. Whale? <laughs> I don't think it's a whale. Not whale it's a dolphin. Dolphin, yeah. No, I don't think so. I think that's just a fish. No? You think it's dolphin? Yeah, it's a fish. Yeah, no, that area. Just fish. Okay, so Yeah. That area. Maybe it's it's called that bird. Yeah. You know the test? Oh it's nice magnetic island, get the Yeah, some of it. <laughs> <laughs> Let's go. Let's pop. I think good of a sunset today, look at this. Hi Hello I am driving Mini Cooper เปิดประทุนน่ะในไทยแลนด์ที call. first time for me Are you happy driving Mini oh, want one. Want take ขนาดเล็กเลยนี่ก็จะเป็นตรานะครับตราอังกฤษ Union Flag Okay we can ตอนนี้เราก็มานั่งนะครับในชายหาดนะครับชื่อว่าอะคาเดียเบนะครับแล้วก็เป็นชายหาดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับมีหินร,บรอบๆนาะอตรงนี้แล้วก็ฝั่งโน้นนะครับก็มานั่งพักผ่อนนี่เลยนะครับนั่งตรงน,นี้เนากะก็ได้ตัวผ้ากันผ้าปูใช่ครับนั่ง ได้บิดท่อข้องน้ำอยู่นะครับฝั่งนู้นเห็นไหมได้ท่อข้างน้ำอยู่นะครับอากาศกำลังดีเลยครับตอนนี้ Are love i v this car are you going to buy one? Oh. Only h if I have an island to drive it on. <laughs> First on Magnetic Island, here we are. s women in t h oh, pool. Very nice pool, it's very big. And we are swimming. Yeah. For the first time, probably swims. <gasps> I think it would have been a chill in Thailand. Yeah. The chill. The chill on coaching. Yeah. The yeah. Yeah. last time we swam was on, on an island. island. And the next time we swim is on an island. Perhaps we only swim. In island. On, on the island. island. Are you swimming? No. Hmm? <laughs> I'm not in the water no you're not in the water look that way you're too close yeah.